ไง
คิดเอา
เออใจเย็น
แล้วแล้วรอสักวันเนี่ยจะกระทืบให้หงอยด้วย
ๆเอาหน่ายังไงมันก็น้องเรา
โอ้ยมันมันไม่ใช่น้องอย่างเงี้ย
เข้าใจเขาเขาก็มีน้องแบบเนี้ยแหละกวนตีนกวนตีนเนี่ยตบแม่งทุกวัน
เนี่ยไม่ใช่กวนตีนนะเว้ยมันตะคอกเว้ย
ซีเล่นไม่ได้ชัวร์
รู้ไหมมันพูดว่าอะไร
พูดว่า
ที่ลุงกูเคยใส่แล้วให้กูซัดใช่ไหม เออดูมันพูดดิ แล้วคนที่เขาให้ตังค์มันใช้ก็เก็บไปเถียงเลยอีจะจะกระทืบมันแต่เช้าจะบอกให้
<laughs>
วันนี้ทั้งวันแล้วจะกระทืบมันอ่ะ ไปเห็นพ่อมันอยู่เอกขอไว้เฉยหรอก
เออ ปล่อยเด็กให้มันโต
นี่กระทืบนะต่อหน้าเอกคิดเอาดิ ตอนมันอุ้มลูกพี่อยู่นี่กระทืบมันได้เลยเอาอะไรอ่ะ นี่ถ้าเกิดนี่กระทืบใครเลือดไม่ออกอย่าหวังว่าจะให้นี่หยุดเลยบอกให้
ก็ไหนนี่บอกนี่กลัวเรื่องไง
โอ้ยแต่ถ้าเกิดลงบ้าหมูขึ้นมาถ้าเกิดมึงไม่เลือกกูก็ไม่หยุดอ่ะ
ไง
ถ้าเกิดเขาไม่เห็นเลือดเขาจะอ้วกปะล่ะเออ
อ่ะฮะ
ถ้าเกิดเขาไม่อ้วกแล้วมึงก็ตายอ่ะ
เฮ้ยเอาดีๆ ช่างมันเถอะนาไม่ต้องไปใส่ใจ
พยายามจะไม่ใส่ใจตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
โอ้โหตอนนั้นก็ต้องพยายาม ก็ต้องมาปลุกให้เรียก นี่ถามทำอะไรดูการ์ตูน ไอ้เหี้ยเอกก็โอนเกินไปเดี๋ยวจะกระทืบให้กระจายให้โอนไม่ออก นี่ไม่ได้เอามันเลย
หืม
นี่ไม่ได้เอามันไม่ต้องมาโอมัน
เออเออโอเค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 
อืม เอาเป็นเอ้ยจะไปทำน้องม้าอย่างนี้ ใช้น้องม้าเฉพาะหน่อยสิ
ขายเอกอ่ะ
คนอื่นทำงานด้วยกันในโอ๋นะคะ เดี๋ยวจะเตะให้หัวเตะต่อหน้าต่อตาอย่าให้กับทุกคนมองอ่ะ
<laughs>
แหมปากเก่งเลยเดี๋ยวก็ตบเลยตัวตัวใช่ไหม นี่ไม่อยากทำนี่บอกให้นี่กระทืบมากี่รอบแล้ว แล้วนี่ก็เหลือแต่ว่าเออมันจะปากตีนปากมือไง
อือฮึ
เกิดนี่ละข้อมันจริงมันต้องทำตามทุกอย่างถ้าเกิดมันเถียงนี่จะตบตีจริงๆนะ เอกนี่ไม่ค่อยไว้หน้าเท่าไหร่นะเห็นมันขอไว้ขอไว้ตั้งแต่ลอยกระทงแล้วเอกอะ ขอนู่นตั้งแต่เขาไปเที่ยวเขื่อนเขานั้นอะนี่ตีมันไงกระทืบมาต่อหน้าเอกเลย นี่มันขอตั้งแต่วันนั้นมาว่าห้ามทำอะไรมาได้ไหม หลายรอบแล้วพี่ก็ทำมาหลายรอบแล้วนึกถึงคำเองนั่นแหละ
จ้า
มันเลยนึกว่าเอกคุ้มหัวมันได้ไง งานนี่ไม่ทำก็ได้นะเว้ย
ไอ้นี่ไอ้ไอ้มัดอะนะ
เออมันนึกว่าเอกคุ้มหัวมันได้ไง เอกห้ามไม่ให้พี่ต้องหยุดไง
<laughs>
เออมันคงคิดถ้าเกิดพี่ไม่หยุดเอกก็คงไล่ออกแล้วนี่ไม่ทำงานก็ได้งั้นน่ะ ไม่ใช่ว่านี่ไม่มีงานทำแล้วงานนี่เยอะนะเว้ย
รู้แล้วเขารู้นะ
มันน่าโมโหไอ้เหี้ย
เอาหน้า
นี่เดินหนีมาแล้วถ้าเกิดนี่อยู่นะนี่หวังให้พี่ยกหัวให้จริงจะบอกให้ ขนาดเอเขาทำงานกลางคืนแค่แขนจะมาจับเอวเฉยเขายังเตะร่วงโต๊ะมาแล้วเลยเอาอะไรแค่น้องเอง
เฮ้ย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  เป็นห่วงเนี่ย
เขาถึงบอกไงทำงานคาราโอเกะก็ไม่ได้เที่ยหมดทุกคนนะเว้ยไม่ได้จับไม่ได้หยามทุกคน
รู้แล้ว คนอย่างนี้ที่สุดแล้ว เขาเชื่อเขาเชื่อว่าคนอย่างนี้ที่สุดแล้ว
นะ เชื่ออะไรเลยเชื่อคำพูดคนอื่นอย่าให้แคร์คำพูดน้องตัวเองไม่ให้ ไอ้เลย ถ้าเป็นคนอื่นนี่เดินหนีมานั่งทำใจเนี่ยเตะไปแล้ว
เอาหน้า
ไม่ชอบเลย
แป๊บนึงนะนี่ อ่าว่ามาว่ามา
ฮะ แต่แต่ถ้าเกิดไม่ทำมันมันก็จะไม่รู้ไงว่าเออมันก็ยังยังสู้นี่ไม่ได้
เขาเรียกว่าต้องสั่งสอนใช่ไหม
ใครๆก็คุมหัวมันได้เออมันต้องสั่งสอนเนี่ย
ต้องสั่งสอน
มันจะได้รู้ว่าใครๆก็คุมหัวไม่ได้หรอก ถ้าเกิดไม่ใช่นี่มันจะมานี่ได้หรอเออมันจะเลิกกับแฟนคนเก่ามันได้ไหมมันก็เลิกไม่ได้ โอ้มันก็ต้องที่นี่ตลอดจริงๆแม่งทำปากดีใส่แม่งจะตายเลยสัส
ใจเย็น
แม่งโมโหอ่ะ แม่พูดว่าอะไร
ๆพูดว่า
ตอนนี้ว่าฉันเห็นเรื่องนั้นบอกพอแล้วมั้งพอแล้วก็ได้หรอก อืมฝังให้เป็นคนเลยดอก ตายเยอะที่หาย งานก็ไม่ทำนอนตื่นแทบตาย พูดเนี่ยคนอื่นดีตายเลยเหี้ย การที่เขาต้องบอกนะแม่อยากพูด บอกให้ชัดก็ต้องบอกมันเลยรู้ไหมพี่ว่าอะไร คนทำงานก็ไม่ทำใช่ป่ะให้นี่ไปตั้งคืนให้มันไป ที่ไม่ทำงานนี่ก็เหนื่อยนะ
เขารู้แล้ว
ถ้าพี่ไม่ทำงานเออยอมรับว่ามีตังค์จริง เออไม่ทำงานแล้วมันก็ต้องทำบ้างดิมันมันนอนแก่เฉยๆเหรอ เอกเลี้ยงก็เลี้ยงไปแต่เขาไม่ได้เลี้ยงเลยนะเว้ยไปอยู่บ้านคนอื่นทีหลังโดนแม่ผัวเลิกตาย ยายนี่ เรื่องดีกว่าแค่สอบรองเท้าง่ายยังทำไม่เป็นเลย
เออ
พูดแล้วโมโหว่ะ
เข้าใจ
ทำได้เดียวข้างขายหินเดือนดีกว่า
เฮ้ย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 เบาๆหน่อย
ก็มันโมโหมันเป็นนี่ได้
รู้แล้วเขารู้นะเข้าใจนี่ทุกอย่างอ่ะ
เห็นยังไม่เข้าใกล้ถ้าเกิดนี่โมโหจะบอกให้
อืม เขาถึงคอยนี่นี่ไง เขาถึงคอยแบบทำให้อารมณ์นี่เบาๆลงไง เพราะเขามันเป็นอย่างนี้หน้าที่ของเขาคืออย่างนี้ตรงนี้เท่านั้น
ขอบคุณมากนะ
แล้วอีกอย่าง นี่ก็อย่างเงี้ยแหละ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่แต่ว่า เขาก็จะคอยห้ามห้ามนี่ไง รักกันมันต้องคอยห้ามกัน ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ยุยงส่งเสริม
อืม อือฮึ Thank you
ไม่ต้องหรอก
โอเค ก็ ขอโทษแล้วกันที่ใส่อารมณ์ คุณโกรธแล้ว แต่ว่าไม่พูดก็จะโมโหแล้วนะ
มันก็แค่อารมณ์ มันก็แค่อารมณ์ ใครๆก็เกิดขึ้นได้นะ
อืม อืม แต่ถ้าเกิดมันไปตีตอนตัวเองไม่ได้คุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะไม่มีขัดกับกายนะ เขาต้องเก็บกดเลยดิต้องลงทีเดียวมากกว่าหลายที ลงหลายทีแล้วเขาจะจับทางถูกไงต้องลงทีเดียวแม่งเลย โอ้โหว่ะ โอ้โหเลย เฮ้ยห้าโมงกว่าแล้วอย่าวางก่อน
เข้าหัวเลยเกอร์กูอย่างนี้กูยังไม่ตายเลยเนี่ยกูยิงไปโหลนึงก็เนี่ย โอเคตำรวจนี่มาอีกแล้ว โหล
อ๋อเธอสมัครโปรยัง
ยังเลย
อืม เกิดเขาหมดโปรอ่ะเจนก็สมัครโปรนะ
รู้แล้ว
อืมสามศูนย์นะเว้ย
จ้าแม่
เดี๋ยวชวนให้ฟังสิ
ดอกจันห้าร้อยดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยม
อืม โอ้เห็นแล้วมือสั่นเลยคิดอยากอยากจะพูดมากเลย ตั้งแต่คำว่าอะไรนะ พอได้แล้วมั้ง อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาพูดเหมือนไม่แบบจะมีคำ ไม่ชอบ
โอ้ยชอบเล่นกูแดง โอ้ วี เอส ดรอปเลย แม่งแคนเดียวกันเปล่าวะ
ไม่คือเวลาที่โมโหคนจะลุกน้อยคนหลัง
รู้แล้วเขารู้ไงเขาก็รู้แก่ใจ ว่านี่นิสัย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่คนหลังเขาข้างหลังอะไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ดีมันก็แต่ขนแขนขนตัวขนขาไม่ลุกนะ
เออ เอาหน้า
ลุกแต่ข้างหลังแค่ตรงคออะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจตรงไหนอะ
เข้าใจตรงเนี้ยตรงที่หัวใจเนี่ย
โมโหไม่อยากเดินเข้าไปข้างในไงกลัวคนเตะไม่ได้ เอกเดินห่างเอกอยู่ไกลมาเป็นโขเลยอะ นี่เดินวนแล้วโมโหจัดเดินวนแล้วอยากจะกระทืบมากเลย
ก็บอกไอ้เอกดีบอกไอ้เอกไม่ต้องไปตามใจมันมาก
บอกแล้วมันโอ้มันจะตาย
ทำไมไอ้เอกมันชอบไอ้
นี่บอกแล้ว
มันชอบไอ้นี่ไงไอ้มัดไง
กับผัวเจอ ยิง เป็นของไอ้นี่เลยเออไม่ทำอะไรมัน วันนี้ไปเดินวนทำไมแต่วันนี้เหลืออดจริงๆ
เออน่ะ
เหนื่อยงานละต้องมา รำคาญกับคนที่ทำงานด้วยกันแล้วต้องมาเจอน้องมันยาว ไม่เครียดเลย ไม่ชอบให้มันมาข่มนี่ต่อหน้าคนอื่นไม่ชอบ
โอ้ จริงอ่ะ
อืมไม่ชอบ มันเหมือนแบบว่านี่ยอมน้องอะไรเงี้ยแบบเบี้ยน้องไม่ชอบเลยไม่ชอบให้ใครมาดูถูกอะ
อ่ะฮะ โอเคเข้าใจ
แล้วคนหลังเราไม่ใคร
อือฮึเขาเข้าใจรู้
งานดีๆที่ต้องออกมาเพราะมันน่าจะบอกให้
อ๋อทำไมอ่ะ
อ้าวมันลุกทำงานไม่ไหวเขาเลยไล่ออกทั้งคู่เลย
เอ้า
วันนั้นนี่ยกของเอวอ่ะ เป็นถุงขยะดำอ่ะ ถุงมัดหนึ่งอ่ะยี่สิบห้าโลนี่ยกทั้งหมดแปดมัดอ่ะ คิดอะไร
นี่อ่ะคนเก่งจะตาย
ฮะ
นี่เก่งนะเนี่ย
ไม่ต้องทำทุกอย่างถ้ามันหยุดนี่ก็ต้องทำทุกอย่างอ่ะที่คนอื่นเขาทำไม่ได้เผื่อเออจะไม่โดนไล่ออกไง
เอาหน้า เอาหน้า อืมเขาเข้าใจ
สุดท้ายแม่งกระโดด แต่โทรศัพท์เล่นเลยเลยไม่บอกบอกไม่ได้
ก็